สวัสดีครับมาพบกับช่องมินตราการ์เด้นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูต้นกวักมรกตสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะครับเพื่อนๆ ไม้กวักมรกตดำ อันนี้จะเป็นตัวพิเศษเลยนะครับคือเราเพิ่งได้รับมาเนาะตัวนี้พี่ชายเอามาให้นะครับ มีต้นเดียวเราต้องแบบ รักษาเขาดีๆนะครับ ถ้าตายไปนี่เสียดายน่าดูต้นนี้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะปรับสูตรดินให้เป็นสูตรของทางเราใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับหลังจากได้ต้นไม้มาเนาะเราก็จะทำการเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาง่ายนะครับเพื่อนๆว่า ดินของเราเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้างนะครับจะได้ ดูแลหรือว่าเพิ่มเติมอะไรตรงไหนได้นะครับ ส่วนดินนะครับดินที่เราใช้เนาะดินหลักๆเลยก็จะเป็นดินผสมใบก้ามปูนะครับอันนี้ผมจะผสม กาบมะพร้าวสับเข้าไปด้วยนะครับ กาบมะพร้าวแล้วก็จะมีถ่านด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นเศษถ่านเนาะอันนี้ช่วยเรื่องการระบายน้ำได้ดีนะครับเพราะว่าต้นกวักมรกตเนี่ยจะชอบความชื้นแต่ว่าไม่ชอบความแฉะนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเน้นการร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดี วิธีเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับกดที่หน้ากระถางไว้นะครับ คว่ำลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันลงไปให้สุดนะครับ โอ้โหดูรากกำลังเดินดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้นน้องเขาก็ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับเป็นเบบี้อยู่ก็เลยอันนี้เราจะ ค่อยๆแกะออกนะครับเดี๋ยวจะโดนรากเขาขาด เนี่ยครับอันนี้เขาพี่เขาปลูกมาจะเป็นเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์ผสมกับขุยมะพร้าวเนาะแล้วก็ดินปลูกนะครับ กวักมรกตก็จะมี หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีทั้งที่เป็นด่างมีทั้งที่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวสีดำนะครับสีดำนี่ก็จะค่อนข้างหายากอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะปลูกมาจากตัวใบนะครับเพาะโดยการชำใบ นี่ครับ โอ้รากเขากำลังเดินดีครับดูตรงนี้ รากเขาแบบ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่แหละจะเป็นตัวหาอาหารหลักให้เขานะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมดินใส่กระถางกันเลย กระถางเป็นกระถางเดิมนะครับจะรองก้นด้วยขุยมะพร้าวสับนะครับ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้น กวักมรกตนะครับก็จะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆคือสามารถปลูกได้ทั้ง บริเวณบ้านนะครับ หรือว่าปลูกไว้ภายในบ้านได้เลยนะครับ เพราะเขาต้องการแสงน้อยมากๆนะครับ คือ เอาไว้ในโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยครับ นอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้วยังเป็นไม้มงคลนะครับ นิยมปลูกเสริมสิริมงคลให้กับตัวบ้านนะครับ เพื่อนๆ เหมือน ถ้าใครปลูกแล้ว กวักมรกตนี่ออกหน่อแตกยอดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเขาถือว่าบ้านนั้นจะมีความโชคดีนะครับ จะนำความเป็นสิริมงคลมาให้กับคนปลูกนะครับเพื่อนๆเขาก็เลยนิยมนำมาปลูกกันเยอะครับต้นนี้ทั้งให้ความสวยแล้วก็ความเป็นสิริมงคลนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เนาะก็คือจะไม่ใส่เต็มกระถางมากนะครับกะว่าลดน้ำแล้วให้เขายุบลงไปนิดนึงนะครับ จะได้ไม่กระเด็นออกนอกกระถาง โอเคครับผม ส่วนการดูแลนะครับ เราก็ไปตั้งไว้ในที่ที่ มีแสงแดดรำไรนะครับ ไม่ต้องเป็นแดดจัดเนาะถ้าเกิดเป็นแดดจัดมากนะครับ ใบเขาจะมีอาการไหม้อาการเฉานะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าเกิดตัวสีเขียวเนี่ยเขาจะกลายเป็นใบสีเหลืองนะครับ ใบเหลืองๆไม่ไหม้นะครับเพื่อนๆดังนั้นวิธีการเลี้ยงที่จะทำให้เขาสวยงามเนาะก็ประมาณแดดรำไรนะครับ หรือว่าเอาไว้ภายในชายคาบ้านที่มีแสงส่องถึงนะครับเพราะเขาจะค่อนข้างปลูกดูแลง่ายมากๆเลยเพื่อนๆส่วนวิธีการต่อไปนั้นนะครับ ก็คือเราจะทำการอบถุงให้เขานะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็เป็นการลดการคายน้ำให้เขา เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆทั้งเป็นการเร่งรากให้เขาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราอบแล้ว จะทำให้สภาวะอากาศข้างในเขาเหมาะสมกับการเจริญเติบโต เขาก็จะมีการแทงยอดออกรากได้ดียิ่งขึ้นครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตะกร้าเขียวนะครับ ประคองถุงไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวถุงนั้นมาเบียดกับใบของเขานะครับ เดี๋ยวใบของเขาอาจจะช้ำหรือว่าอาจจะเน่าได้ในขณะที่เราอบถุง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยนดินแล้วก็อบถุงฟื้นฟูให้เขานะครับ แค่นี้ น้องกวักมรกตดำของเราก็จะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามแล้วละครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ